พี่กลับมาเพื่อจะมาแก้แค้นใช่ไหม เพื่อจะทำให้คนอื่นเจ็บช้ำ เพื่อทำร้าย หรือเพื่อทำร้ายใคร พี่ต่อ หาพี่ต่อ
ขอแค่เพียงให้เธอเข้าใจว่าเรายังมีกัน
ใครเหรอคะคุณสี่ คุณสี่ คุณสี่ มีอะไรเหรอคะ ใครเหรอคะ
เปล่าครับ คงเป็นเสียงห้องข้างๆอะฮะ
ถ้างั้น เรากลับไปข้างในกันต่อดีไหมคะ
พอดี ผมนึกได้ว่าต้องไปทำงานต่อที่ห้องอะครับ งั้น พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับ
คุณสี่
คุณนี่เองอะ หายดีแล้วเหรอ
พี่ต่อ พี่กำลังจะทำอะไรอ่ะ
นี่ คุณยังไม่เลิกเรียกผมแบบนี้อีกเหรอ
ฉันจำได้ คุณยอมรับกับฉันแล้ว ว่าคุณคือพี่ต่อ
ผมไปยอมรับกับคุณตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ก็ตอนที่คุณอุ้มฉันขึ้นมาจากน้ำไง ก่อนที่ฉันจะหมดสติไป
คุณคงฝันไว้แล้วมั้ง
ฉันไม่ได้ฝันไปแน่ๆ ฉันได้ยินเต็มสองหู
ผมน้ำมันเข้าหูคุณมากกว่า คุณไปให้หมอตรวจเช็คหูคุณดีกว่า
ถึงคุณจะปฏิเสธฉันยังไงอ่ะ ฉันก็ไม่เชื่อคุณ เพราะว่าฉันแน่ใจแล้ว ว่าคุณคือพี่ต่อ และฉันก็ต้องรู้ให้ได้ด้วย ว่าทุกอย่างที่คุณทำไปอ่ะ คุณทำไปเพื่ออะไร พี่ต่อ พี่ต่อ พี่บอกฉันมาเถอะ ว่าที่พี่กลับมาที่นี่ เพื่ออะไร พี่กลับมาเพื่อจะมาแก้แค้นใช่ไหม เพื่อจะทำให้คนอื่นเจ็บช้ำ เพื่อทำร้าย หรือเพื่อทำร้ายใคร พี่ต่อ หาพี่ต่อ
ขอแค่เพียงให้เธอเข้าใจว่าเรายังมีกัน ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้นคือแรงแห่งแสงตะวันให้ฉันก้าวเดินอยากพบหน้ากันสบสายตากันคิดถึงเหลือเกิน เมื่อไรความห่างเหินจะจบสิ้นลงสักที